เนี่ยความละเอียดที่บอกว่า 200 ล้านพิกเซล ซูมได้ 100x
นะฮะ
คุณดูนี่นะ
ว่าเนี่ย
โอ้โห
ยังไงอะยังไงคุณยังไงล่ะคุณยังบอกเลยยังไงอะ
มันไกลอยู่นะ
เดี๋ยวมาเขารอคุณอยู่นะ นี่คุณดูซิว่ารอดไหมรอดไหมนะเฮ้ยได้อะเฮ้ยดูสิอยาก ไกลนะไกลนะชัดนะ เอางี้ถามจริงชัดเอาจากใจชัด
อ่ะ
ชัดมากชัดมาก
เนี่ย อันนี้เราอยู่ในระดับคุณนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ถ้าชัด วิดีโอวิดีโอเขาต้องเต้นใช่ไหมลองเป็นวิดีโอไม่อกี้เป็นภาพนิ่งใช่ไหมเอ๊ะถ้าเต้นแล้วเนี่ยมันต้องมีเพลงครับพร้อมไหมฮะถ้างั้นเพลงมา
วิดีโอเหรอ แป๊บ แป๊บนึงพี่
แป๊บแป๊บออกแป๊บเพลงแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งพร้อมพร้อมยังไม่พร้อม
ผมหาก็ไม่เจอ ผมหาก็ไม่เจอ
พร้อมยังไม่พร้อมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพลงมาเดี๋ยวรอพร้อมให้พร้อมก่อน
นี่เราถ่ายแบบ คุณภาพแบบ 8K
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บไม่ อย่างนั้นเลยเหรอ มันยังหนึ่งเลย
เอา 4K
เอา 4K
เนี่ย 8K ก็ได้
เฮ้ยนี่คุณถ่าย 8K เลยเหรอ
ใช่ 8K ก็มี
อ่ะโอเค 8K ก็มีอ่ะโหชัดนะ วิดีโอชัดมากถ้าพร้อมแล้วเพลงมาจ้า
แต่เป็นแฟนกัน
เป็นลูกเป็นสิ
ขอโทษทีนะครับพี่
ครับพี่
จริงๆครับผมลืมท่าเต้นเพลงนี้ไปแล้ว ขอโทษครับพี่
โอเคเอางี้ไม่เป็นไร
ครับพี่
ขอเปิดเพลงเราเปิดเพลงนี้แหละแต่ว่า intro ไว้เลย
เราฟรีสไตล์เลย
ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์
ได้ครับ
ฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์ผมอยากรู้ว่าการใช้งานพร้อมแล้ว music
แต่เป็นแฟนข้างที่ ตอนที่อยู่ข้างกัน ไม่เธอไปใส่
ชัดไหมอ่ะ เป็นไงบ้างโอ้
ตายจริง
โอเคเอาขอเสียงให้มาหน่อยครับ มาอย่าเพิ่งมามาอย่าเพิ่งมานะ
ครับพี่
มาเอาคืนพร้อมครับ
เอาคืนด้วยเหรอ เอาแล้ว
พร้อมครับ พร้อมครับพร้อมไหมครับ เอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไง พร้อมครับพร้อมไหมครับ
พี่แมนครับพี่แมนครับ
ครับ
อันนี้คือผมถ่ายเป็นวิดีโอ
วิดีโอฮะ
100x เลยนะครับพี่
โอ้ย 100x จะเข้าตาเอานะครับยังไม่ต้อง
โอเคได้แล้วครับพี่ได้ครับพี่
ครับ เอาแค่เต็มตัวครับอย่า
คุณ
100x ครับเดี๋ยวเข้ามา
ไม่คุณแบบ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย ซูมมาให้สุดเลย
เรามารอดู
ได้ครับพี่
พร้อมกันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วเพลงมาฮะ
แต่เป็นแฟนข้างคุณเป็นความรักที่เธอ ที่ตอน รักใจได้สัก เธอ คิด เก็บไป
ไปไหนไปไหนพร้อมไปไหนพร้อม พร้อม
พี่ครับพี่ ครับ อันนี้
และทุกๆครับทุกๆคนทุกๆคนทุกๆคนขอเสียงดังให้กับพร้อมและมาร์คครับ
ผมอยากให้ทุกคนเห็นวิดีโอนี้มากเลย
และนี่แหละครับนะฮะอ่ะ
ครับ